คุณผู้ชมคะวันนี้ 16 กันยายนเป็นวันดีเดย์สำหรับคอลอตเตอรี่นะคะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งเศรษฐกิจเนี่ยที่หลายคนยังบอกว่ายังกังวลอยู่ทำให้ลอตเตอรี่เหลือเต็มแผงเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้านี่เขาออกมาบ่นกันอุบเลยนะคะบอกว่าเป็นแบบนี้หลายงวดแล้ว บรรยากาศซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนหวยออกที่วัดโปรยฝนจังหวัดปทุมธานีหนึ่งในวัดดังของบรรดานักเสี่ยงโชคและเป็นแหล่งค้าสลากแห่งใหญ่ค่อนข้างเงียบเหงานะคะมีพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายเพียง10รายเท่านั้นจากเดิมเนี่ยจะมี 40-50 รายพอไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเขาก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกว่าหลังการระบาดของโควิด -19 การค้าขายสลากก็ซบเซาลงกว่าเดิมขายได้ไม่ดีเหมือนเดิมเพราะว่าคนไม่กล้าออกนอกบ้านไม่กล้าจับจ่ายแม้เมื่อวานนี้จะเป็นวันก่อนหวยออกก็ตามนะคะ พ่อค้าแม่ค้าสลากเขาก็บอกว่ายอมรับนะว่าตอนนี้ขายยากมากแต่ละงวดขายสลากไม่เคยหมดเลยบางรายขายได้เพียง3ใบเท่านั้นขณะที่บางรายนะคะบอกว่าเหลือสลากถึงงวดละเกือบ100ใบยิ่งเหลือมากกำไรน้อยหรือแทบจะไม่มีกำไรเลยจากที่เมื่อก่อนเคยขายได้ 6,000 ถึง 10,000 บาทในช่วงนี้นะคะขายได้เพียง 1,000 ถึง 2,000 บาทเท่านั้นไปฟังเสียงของผู้ค้าสลากในจังหวัดปทุมธานีกันหน่อยค่ะ
เงียบกริบอย่างนี้ล่ะค่ะ เสียงประทัดยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณป้าขายได้3 ใบแล้วค่ะ
ค่ะมันเพราะอะไรทำไมคนมันน้อยลงอย่างนั้น
ก็เพราะโควิดระบาดนี้แหละค่ะ คนไม่กล้าออกมา
ค่ะ
คนไม่กล้าออกนอกบ้าน
อืม
แล้วก็ ไม่ค่อยกล้าใช้เงินเท่าไหร่ ใครมีเงินก็ต้องเซฟอ่ะ
ค่ะ
ซื้อเท่าที่จำเป็น มาเท่าที่จำเป็น ออกนอกบ้านเท่าที่จำเป็นใช่ปะ
ด้านผู้ซื้อสลากนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยด้วยเขาบอกว่าปกติเป็นคนชอบเสี่ยงโชคผ่านสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วมักซื้อครั้งละหลายๆใบแต่ในสถานการณ์แบบนี้แม้จะยังซื้อบ้างแต่ก็ซื้อน้อยลงส่วนหนึ่งค่ะเป็นเพราะสภาพเศรษฐกิจด้วยอีกส่วนมาจากราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ปรับสูงขึ้นไม่ได้ขายในราคา80 บาทตามที่กำหนดไว้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะว่า80 บาทนี้ที่ขายเกินเนี่ยยังมีอยู่ให้เห็นอยู่นะคะ
แต่ปัญหาคือขายไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
หลายงวดนะฮะตั้งแต่สถานการณ์โควิด -19 นะเรามีประเด็นนี้นำเสนอกันแทบจะทุกงวดเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้ก็อาจจะต้องหาวิธีการอาจจะต้องปรับเดี๋ยวนี้ผมเห็นว่ามีการขายผ่านทางออนไลน์กันเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการผ่านออนไลน์แล้วแต่ว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องของหลักฐานต่างๆเนี่ยต้องชัดเจนนะไม่ใช่จ่ายเงินไปแล้วสุดท้ายไม่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่ไม่ได้รับสลากเดี๋ยวถูกรางวัลที่1ขึ้นมาเดี๋ยวแจ็คพอตอีกมีปัญหากันนะฮะ
ค่ะ